จิวเวลรี่ออเดอร์ของเราในวันนี้เป็นสร้อยข้อมือที่ลูกค้าสั่งตามแบบค่ะ เป็นทอง สิบแปด เค นะคะสร้อยข้อมือทอง สิบแปด เค ของเราเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าสั่งทำตามแบบที่ลูกค้าต้องการค่ะ ไซส์เพชรเม็ดละ สิบห้า ตังนะคะ ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ สิบห้า เม็ดค่ะ รวมน้ำหนักเพชรของสร้อยข้อมือเส้นนี้จะอยู่ที่ สองกะรัตกับอีก ยี่สิบห้า ตังค่ะ เป็นเพชรกลมเพชรธรรมชาตินะคะ เกรดน้ำ เก้าสิบเก้า ค่ะ เป็นการมัดเรียงกันเป็นแถวค่ะ ดีไซน์ที่ลูกค้าเลือกมานั้นก็จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะคะ แต่เมื่อฝังเพชรเข้าตัวเรือนแล้วจะทำให้ดูหรูหราสวยงามค่ะ สร้อยข้อมือเส้นนี้น้ำหนักทองจะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมนะคะ งานจิวเวลรี่ของเรานั้นลูกค้าเลือกแบบที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ว่าลูกค้าต้องการเป็นแบบไหน ใช้เพชรกี่ตัง ขนาดไหนและเกรดน้ำเท่าไหร่นะคะ ลูกค้าเลือกชนิดของทองได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทองขาว ทอง สิบแปด เค ทอง เก้าสิบ หรือแม้ว่าจะใช้ทองโรสโกก็ได้ค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งงบประมาณว่าอยากได้งบประมาณจะอยู่ที่ประมาณที่เท่าไหร่ แล้วก็จะได้ควบคุมราคาให้ได้นั่นเองค่ะ การทำงานของร้านพี่เกดนั้นเมื่อเราทำงานทุกๆขั้นตอน เราจะถ่ายคลิปแล้วก็แจ้งให้ลูกค้าดูทุกๆขั้นตอนค่ะ เพื่อที่ว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงไหน เราสามารถปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้ทันนั่นเองค่ะ งานทุกชิ้นเป็นงาน Pre-order เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งตามแบบเท่านั้นค่ะ งาน จิวเวลรี่ handmade ของเรานั้นทำทีละชิ้นขึ้นงานทีละชิ้นเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ใช้เป็นงานพิมพ์หล่อออกมาเป็นหลายร้อยๆชิ้นอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เป็น จิวเวลรี่ handmade ทำทีละชิ้นตามแบบและก็สเปคของลูกค้าเท่านั้นค่ะ ผลงานทุกชิ้นเมื่อออกมาแล้วจะถูกต้องตามที่ลูกค้าต้องการทุกๆประการเลยค่ะ ไม่ว่าจะขนาดเพชรขนาดพลอย หรือแม้แต่น้ำหนักทองไซส์ของแต่ละชิ้นงานที่ลูกค้าใส่ค่ะ สร้อยข้อมือเส้นนี้เป็นทอง สิบแปด เค หรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ น้ำหนักทองจะอยู่ที่ ยี่สิบ กรัม ใช้เพชรเม็ดละ สิบห้า ตัง สิบห้า เม็ด น้ำหนักเพชรรวมอยู่ที่ สองกะรัตจุดสองห้า ตังนั่นเองค่ะ ออกมาตรงตามที่ลูกค้าต้องการทุกประการเลยนะคะ สวยงามเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใครสนใจสอบถามช่องทางสอบถามอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะคะ